สวัสดีเราแมวดำหมายเลข4และเด็กสาวผู้เฝ้ามองวันนี้แมวดำได้มีเรื่องลี้ลับจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเรื่องราวจากศาลเจ้าเอราวัณ กลางมหานครที่ไม่เคยหลับไหล ท่ามกลางเสียงรถราและผู้คนเดินขวักไขว่ ยังมีที่แห่งหนึ่งที่ผู้คนมักมากราบไหว้ขอพรและแก้บนด้วยการจ้างนางรำศาลพระพรหมเอราวัณ ว่ากันว่า ในคืนหนึ่งนางรำกลุ่มหนึ่งได้รับการจ้างงานเหมือนเช่นเคย เธอแต่งชุดไทยเต็มยศรำถวายหน้าเทวรูปกลางแสงไฟสลัว ทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งการรำจบลง ขณะพวกเธอกำลังเก็บของ ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาเงียบๆใบหน้าซีดขาวดวงตาคล้ายมีน้ำตาเอ่อคลอ เสียงของเธอเบาแทบกระซิบ ขอจ้างรำให้คุณพ่อหน่อยค่ะท่านอยู่ตรงนั้น หญิงสาวชี้ไปยังศาล ก่อนจะวางเงินลงบนพานแล้วหายไปในฝูงชน แต่นางรำสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ธนบัตรเหล่านั้นเก่าและมีคราบแดงคล้ำคล้ายเลือด พวกเธอรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบ และเมื่อเปิดกล้องวงจรปิด ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวคนนั้นเลย เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่า หลายปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกรถชนเสียชีวิต ตรงหน้าศาลแห่งนี้ ขณะกำลังจะมาขอพรให้พ่อของเธอหายป่วย เธอเสียชีวิตทันทีก่อนจะได้แก้บน และวิญญาณของเธอยังวงเวียนอยู่ที่นี่ เพื่อรำถวายคุณพ่อที่เธอไม่มีโอกาสได้ดูแลอีกแล้ว คืนนี้ หากคุณผ่านไปแถวนั้น ลองมองดูให้ดี ว่าใครกันแน่ที่นั่งมองนางรำอยู่เงียบๆข้างศาล คนที่ชอบเรื่องเล่าลี้ลับแบบนี้แมวดำหมายเลข4จะให้เด็กสาวผู้เฝ้ามองหาเรื่องหลอนๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องหลอนๆของแมวดำหมายเลข4ด้วยนะ